คุณณทายุคุณผู้ชมฮะปรากฏว่าอายุ 19 ปีคือมักจะขอเงินพ่อและพ่อก็คิดว่าไปเล่นเกมน้องไม่ได้เรียนหนังสือแล้วนะแล้วปรากฏว่าน้องเองเนี่ยมักจะหายไปตอนกลางคืนเมื่อคืนนี้น้องก็ไม่กลับบ้านจนสุดท้ายมีคนไปเจอน้องตายหมดสติอยู่ในห้องน้ำนะครับคุณผู้ชมฮะของศูนย์อาหารแห่งหนึ่งแถวแถวตำบลบางรักพัฒนาจังหวัดนนทบุรีนี่คือนาทีอุ้ย
ใช่ไหมครับ
ย้อนกลับไปดูนะฮะตอนเจ้าหน้าที่ไปเจอเลือดทะลักปากนะฮะ
ใช่ไหม น้องเป็นไรน้อง น้องคะน้องชื่ออะไรลูก น้องบ้านอยู่รีเจนซี่ป่ะ ใช่ป่ะ หนูอยู่ร้านขายของรีเจนซี่ป่ะ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมพี่ได้เรียกพ่อมาใช่ไหมลูก เขาไม่รู้สึกตัวเลยเขาตอบไม่ตอบสนองเลย น้อง น้อง โอ๊ย
เหมือนเขา กินยาหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันพยายามหายใจแต่ตาลอยแล้วไม่รู้เรื่องอะไรแล้วเปิดพัดลมได้ไหมใช่ไหมน้องที่มาบ่อยๆใช่ไหม เปิดพัดลมโอ้พัดลมไหวไหม โอ๊ย
ครับนี่พลเมืองดีกำลังเอากระดาษพัดนะฮะและถามว่าน้องใช่คนมาบ่อยๆใช่ไหมน้องบอกใช่ครับเป็นเสียงเฮือกสุดท้ายหลังจากนั้นน้องเสียชีวิตถูกไหมจิตดี
ใช่ค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมดสร้างความตระหนกตกใจคุณผู้ชมสังเกตไหมถ้าเนี่ยฮะถ้าหยุดภาพตรงเมื่อกี้นี้จะให้แพนไปเห็นตรงห้องน้ำนิดนึงคือร่างน้องเนี่ยประตูห้องน้ำปิดแต่ตัวน้องมุดออกมาจากใต้ซอกของห้องน้ำช่องว่างเห็นใช่ไหมฮะ
ใช่ เหมื อนกระเสือกกระสนออกมา
คือต้องเพลย์ภาพกลับไปย้อนกลับไปฮะตอนที่เห็นช่องว่างรูระหว่างล่างของช่องที่มันโบอยู่ข้างล่างนี่
ขอบประตู
เหมือนน้องลอดจากไอ้ช่องตรงนี้ออกมาแล้วเลือดทะลักปากล่าสุดคุณผู้ชมครับทางทีมข่าวช่อง8ขอเทียบเคียงจุดเกิดเหตุหน่อยกับบรรยากาศเมื่อคืนนี้น้องตายนะฮะกู้ภัยเข้ามาปั๊มหัวใจสุดท้ายต้องนำศพน้องเนี่ยออกจากห้องน้ำมันจึงมีคำถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นระหว่างที่ร่างของน้องประตูห้องน้ำก็ปิด
ใช่
แต่ศพเนี่ยลอดออกมาข้างล่าง
อืม
ล่าสุดวันนี้เพื่อให้ได้คำตอบทีมข่าวเราไปห้องน้ำนะฮะตรงบริเวณจุดเกิดเหตุถ้าเปิดภาพเทียบกันเลยกับคลิป จุดนี้ก็คือห้องน้ำที่เกิดเรื่องเราลงไปถึงจุดเกิดเหตุวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตลาดบอกเขาทำความสะอาดฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขณะเดียวกันเราถามชาวบ้านอย่างคุณเบ้นคุณเบ้นเป็นพี่ชายต่างแม่เขาบอกกับเราว่าไงไหมฮะบอกว่าน้องคนนี้เอาจริงเคยเห็นสูบบุหรี่บ้างที่ผ่านมาน้องโลกส่วนตัวสูงไม่ค่อยสูงสิงกับใครแล้วก็
อืม
พี่ชายต่างแม่บอกกับเราว่าก่อนหน้านี้น้องเป็นคนเด็กดีมาก
อืม
แต่หลังๆเนี่ยน้องเกิดอาการแปลกๆคุณผู้ชมฮะเหมือนมีโรคส่วนตัวสูงจนกระทั่งมาทราบว่าน้อง
อืม
ไอหนักมากเลยไม่แน่ใจ
ว่าน้องมีโรคประจำ
เป็นโรคเกี่ยวกับปอดหรือไม่
อืม
คุณเบ้นบอกว่าน้องผมคนนี้ไม่ใช่เป็นเด็กดื้อรั้นหลังจากเมื่อคืนรู้ข่าวว่าน้องตายยังไม่กล้ากลับเข้าห้องนอนน้องกลัวว่าถ้าเข้าไปแล้วยังจะทำใจไม่ได้มีเสียงพี่ต่างแม่นะฮะเปิดใจเรื่องนี้ครับ
พ่อบอกว่าออกไปประมาณตี 3:30อะครับเขาชอบออกจากบ้านตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับ ออกไปหาเพื่อนไปบ้านเพื่อนอะไรเงี้ยครับเท่าที่รู้ว่ามีอยู่กลุ่มเดียวครับ ก็ตกใจครับเห็นยามละแวกนั้นเขาบอกว่าเขาเจอทุกวันนะครับเจอบ่อยเจอเลย ไม่ได้เรียนแล้วครับพาไปสมัครเรียนก็ไม่ยอมไปเรียนครับ ไม่
คุณผู้ชมครับและพอวันนี้เองเนี่ยหลังจากที่น้องเสียชีวิตแน่นอนที่สุดวันนี้เราไปที่งานศพน้องปรากฏคุณพ่อเผาศพเรียบร้อยแล้วและเราก็ไปเจอคุณพ่อที่วัดไผ่เหลืองเราก็ถามพ่อนรงศักดิ์ว่าเกิดอะไรขึ้นตัวของคุณพ่อเองก็เล่าให้ฟังอย่างที่บอกนั่นแหละคุณผู้ชมฮะว่าลูกเนี่ยมาอยู่กับผมแล้วก็เขามีโรคส่วนตัวสูงพ่อยอมรับว่าลูกน่าจะมีอาการป่วยทางปอดแต่ก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุคืออะไรมีเสียงสัมภาษณ์คุณพ่อนะฮะตอนที่วันนี้ผู้สื่อข่าวช่อง8ไปเจอคุณพ่อเพราะเผาเลย
ใช่ค่ะ
มีเสียงคุณพ่อลองฟังสัมภาษณ์ดูหน่อยฮะ
ตอนนี้ไม่ติดใจครับเพราะว่าคนที่เขาดูแลน้องเขาอยู่เขา ก็ไม่ติดใจอะไรผมก็ ไม่ได้อยู่กับเหตุการณ์ไม่อยู่กับตัวเขาประจำเขาก็เลยไม่ติดใจเหมือนกัน
อืมแล้วน้องมีโรคประจำตัวหรือว่าอะไรยังไงไหมอะพ่อ
ไม่เคยได้ยินว่ามีโรคประจำตัวนะครับ
แล้วคือเมื่อวานพอเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ติดใจอะไรเลยเหรอพ่อหรือว่ายังไงหรือทางมีใครได้ มาแจ้งข้อมูลกับเราแล้วว่าน้อง เสียชีวิตเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยครับ
ครับเอาสั้นๆเลยกันแล้วกันว่าประเด็นเรื่องนี้กำลังสงสัยว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าน้องมีการใช้ยาแล้วน้องไอเป็นเลือดมาก่อนหน้านี้
ค่ะ
เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นส่วนของเรื่องยาหรือเปล่าแต่ผลสรุปหัวใจวายแต่หัวใจวายก็ไม่ควรจะมีเลือดทะลักออกปาก
ใช่